ครับตอนนี้ผมอยู่ร้านอะไรวะ คิวชูจังกะระราเมนนะครับนี่ครับ บรรยากาศดีมาก นี่ครับ โอเค นี่ครับ บรรยากาศสบายๆไม่มีอะไรครับคือร้านเต็มครับ ไม่มีที่นั่งกินข้าวร้านข้างนอก ไม่รู้จะทำอะไรเลยมาเดินไปเรื่อยๆครับอยู่ใน Villa Market ตรงทองหล่อนะครับ มาเจอร้านนี้ก็แวะกินหน่อยครับนี่ครับเมนูครับ โคตรน่ากินเลย นี่ครับแทนนี่ครับ สวัสดีทุกท่านราเมนคิวชูจังกะระ โคตรน่ากินเลยดูดิ นี่ครับ เป็นไงครับเพิ่มเส้น30 บาท สั่งเมนู แบบเผ็ดไปนะครับนี่ครับ ผมสั่งเมนูนี้ไปนะเอาแบบเผ็ดๆเลยราเมน2ก้อนครับ คือไม่มีทางเลือก ครับผม รสชาติเป็นไงมั่งก็ไม่รู้นะครับอันนี้ไม่ไหวครับอันนี้แพงครับ ไม่กินครับ เราเอาอันถูกๆพอครับ นี่ครับ นั่งตากแอร์กินก็สบายเนาะปกตินั่งเหงื่อตกกินอยู่ในร้านเนาะ อันนี้ก็ราคาอันนี้ไม่น่านี่ราคาไม่แพงมาก แต่อยากกินราเมนครับลองดูนี่ครับ โอ้บรรยากาศในร้านเดี๋ยวพาเดินครับ นี่ชาเขียว refill ครับ กินสัก20แก้วครับคุ้มเลยครับ ท้องแตกตายก่อนพอดีนะครับ ต้องรีวิวได้ไหมครับ ชาเขียวนี้ไม่ต้องก็ได้เนาะ นี่ครับตะเกียบโอ้เครื่องปรุง ผมชอบพริกตัวนี้ครับ นี่พริกนี้จัดจ้านครับแล้วก็พริกไทยครับ นี่อะไรวะ โอ้ว้าวขิงดองหรือเปล่าครับ มีเบียร์ด้วยนะครับ ดูบรรยากาศแป๊บนึงครับนี่ครับในร้าน บรรยากาศภายในร้าน มีอะไรเขียนเต็มไปหมด โอ้นี่ประวัติความเป็นมาร้านเนาะ อะไรวะ เปิดที่ญี่ปุ่นนะครับผมวันที่ อันนี้คืออะไรร้านเป็น ถือกำเนิดเสื้อยืดอ๋อวันที่10 ตุลาปีไหนก็ไม่รู้เนาะ นี่ครับก็มีประวัติร้านแต่ละอย่างเวลาไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็ โต๊ะกินครับ นี่มีอะไรบ้าง มีการ์ตูนน่ารักเชียว คนญี่ปุ่นนี่สไตล์น่ารักนี่นะครับ ได้แล้ว ขอบคุณครับ นั่งสบายครับ มาแล้วครับ เฮ็ดเคน่ากินขนาดไหนมาดูกัน เป็นไงน่ากินไหมล่ะ นี้ผักกาดดองมีแค่นี้ ก็รสชาติก็ ขอชิมน้ำก่อนครับ อร่อยใช้ได้อร่อยมากครับ นี่ครับน้ำซุป ร้อนๆ อร่อยครับอร่อย โอเคครับขออนุญาตกินก่อนนะครับนี่ครับเส้นหมี่ ว้าว เอาตะเกียบแป๊บนึง เอ้ามันมีผักแถมนี่จะสั่งมาทำไมอีกวะเนี่ยเวรกรรมเลยทีเดียว ขอชิมเส้นก่อนนะครับนี่ครับตะเกียบ ชิมแป๊บ อร่อยครับขออนุญาตกินก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับเส้นโคตรเยอะเลยอะ จะกินหมดไหมวะ โอ้เส้นโคตรเยอะเลย โอเคครับทุกคนสวัสดีครับผม ขอบคุณที่ติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ใครเข้ามาดูนี่ฆ่าตัวตายชัดๆครับสวัสดีครับ